รายการเหตุผลความจำเป็นที่จะเข้ายุโรปได้มีอะไรบ้างและใครคือคนที่ได้รับการยกเว้นในเวลานี้ คือเรื่องของเรื่องเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ติดโควิดสูงมากทำให้ถูกจัดอยู่ในประเทศที่มีความเสี่ยงสูงด้านโควิดฉะนั้นประเทศส่วนใหญ่ ไม่ได้บอกทุกประเทศนะครับส่วนใหญ่ในยุโรปก็จะให้ว่าถ้าเกิดคนที่จะเข้าได้นั้นก็จะต้องเป็นคนที่มีเหตุผลความจำเป็น ส่วนคนที่ได้รับการยกเว้น ซึ่ง ถ้าเกิดต้องการจะไปเขาเรียกอะไรคนที่ได้รับการยกเว้นจากทุกอย่างไม่ต้องมีเหตุผลความจำเป็นใดๆไม่ต้องตรวจโควิดด้วยก็คือคนที่ฉีดวัคซีนวงเล็บตามที่เขากำหนดเท่านั้นซึ่งแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอีก ส่วนใหญ่คนไทยจะได้ฉีดซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาบางประเทศให้ซีโนแวคอย่างเดียวก็คือต้องฉีดซีโนแวค2เข็ม ไม่รับแอสตราไทยณวันที่พูดอนาคตอาจจะรับบางประเทศไม่รับซีโนแวคแต่ว่าให้แอสตราไทย ซึ่งมีไม่กี่ที่ฉะนั้น ถ้าจะเอาแอสตราไทยก็ต้อง2เข็มอีกเพราะว่าประเทศนั้นไม่รับซีโนแวคฉะนั้นเราต้องฉีดวัคซีนตามที่แต่ละประเทศนั้นกำหนดเราจะพ้นจากทุกอย่างไม่ต้องมีความจำเป็นไม่ต้องตรวจโควิดไม่ต้องกักตัวใดๆทั้งสิ้นแต่ทีนี้ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วยังสามารถเข้าได้อยู่ก็แสดงว่าอยู่เข้าข่ายที่เขาบอกว่า เป็นบุคคลที่มีเหตุผลความจำเป็นตามที่เขาระบุซึ่งมีอะไรบ้างนะครับคือแต่ละประเทศเนี่ยจะคล้ายๆแบบนี้ไม่ขอบอกว่า เอามาจากประเทศไหนเพราะเดี๋ยวจะมีคำถามว่าแล้วประเทศนั้นล่ะประเทศนี้ล่ะคล้ายๆกันจะมีแตกต่างกันบ้างหนึ่งก็คือ ครอบครัว สมาชิกครอบครัวที่ของคนประเทศนั้นๆ
อุ๊ย เสียงมันดัง
สมาชิกครอบครัวของคนประเทศนั้นๆก็สามารถเข้าได้อะไรที่วัดว่าเป็นครอบครัวก็อย่างเช่น เป็นสามีภรรยาเป็นพ่อแม่ลูกที่มีเอกสารราชการยืนยันนะครับมีคนถามว่าแล้วพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงได้ไหมก็ถ้ามีเอกสารราชการของประเทศไทยหรือของประเทศนั้นๆยืนยันก็ต้องได้ไงถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เกี่ยวไงเขานับที่เอกสารราชการถ้ากรณีครอบครัวกรณีที่2คือกรณีเป็นคู่รัก และมีหลักฐานความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไม่ใช่ว่าคือต้องเคยเจอตัวกันเป็น ตามที่เขากำหนดอ่ะส่วนใหญ่จะแค่ครั้งเดียวก็ได้แล้วแล้วก็มีรูปถ่ายคู่ เหตุผลเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยใครบางคนอาจ จะพอจำได้เรามีการหมายถึงต่างประเทศน่ะเขามีการเรียกร้องว่า love is not tourism ก็คือความรักไม่ใช่การท่องเที่ยวเพราะตอนนั้นเขาห้ามคนท่องเที่ยว ฉะนั้น ประเทศในยุโรปเขาก็เลยยกเว้นเรื่องของคู่รักให้แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกแบบตรงๆเขาอาจจะบอกอ้อมๆอย่างเช่นว่า มีความสัมพันธ์ระยะไกลมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นหรือเหตุความจำเป็นด้านครอบครัวซึ่งจะได้รับการพิจารณาเป็นรายเคสเขาจะบอกอ้อมๆแบบนั้นนะครับแล้วก็กลุ่มอื่นก็คืออย่างเช่นกลุ่มทำงานก็เนี่ยตามตัวอย่างก็เจ้าหน้าที่ด้านสุขภาพนักวิจัยสุขภาพแรงงานที่มีทักษะหรือลูกจ้างที่มีความสามารถสูงที่จำเป็นต้องมาทำงานเนื่องจากเหตุผลด้านเศรษฐกิจและไม่สามารถเลื่อนเวลาปฏิบัติงานได้อันนี้ต้องมาตีความใครจะไปทำงาน เจ้าหน้าที่ทำงานด้าน ตามฤดูกาลด้านเกษตรกรรมเจ้าหน้าที่บนเรือ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการทูต บุคคลที่ แล้วก็เรื่องของการเรียน เรื่องทำงานนี้ไม่ใช่ทุกกลุ่มก็ต้องดูว่าเขาให้อะไรบ้าง เรื่องของการเรียนก็คือส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาที่จะไปเรียนที่ประเทศนั้นๆที่ไม่สามารถเลื่อนกำหนดการได้ หรือคนที่ต้องการมาฝึกอบรมนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้หรือถ้าเกิดเพิ่มเติมอีกก็คือคนที่มีเป็น resident หรือว่ามีวีซ่าระยะยาวซึ่งส่วนใหญ่ขอกันยากอยู่แล้วยกเว้นบางประเทศอย่างฝรั่งเศสวีซ่าระยะยาวขอไม่ยากอันนั้นเขาแบบวีซ่าระยะสั้นเขาไม่ให้แต่วีซ่าระยะยาวก็ยังให้อยู่ ประมาณนี้นะครับฉะนั้น
พระภิกษุล่ะ
อ๋อก็มีคนถามพระภิกษุได้ไหม มันสุ่มเสี่ยงมากๆว่า <laughs> มันจะเข้าข่ายไหมว่าไม่สามารถเลื่อนหรือปฏิบัติงานได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องเขาเรียกอะไร
เคส by เคสเหรอ
เป็นเคส by เคส คืออย่างที่แน่ๆคือจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนจากหน่วยงานอะไรสักอย่างของประเทศนั้นๆคือมันมี2ชั้นชั้นแรกคือเรื่องของการขอวีซ่า ซึ่งณเวลานี้วีซ่าผ่านก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปได้เพราะเราก็จะไปติดอีกขั้นตอนหนึ่งคือไม่ใช่ตม.แต่เป็นเจ้าหน้าที่สนามบินเขาจะไม่ให้เราขึ้นเครื่องตั้งแต่ตอนอยู่ที่ไทยเลยถ้าเราไม่ได้มีเหตุผลความจำเป็นมากพอเพราะเขาจะต้องเป็นคนตรวจเอกสารดังนั้นบางคนบอกว่าจะไปเยี่ยมญาติวงเล็บที่ไม่ได้มี หลักฐานราชการยืนยันโยงกันว่าเป็นจะเชื่อได้ยังไงเป็นญาติกันจริงเป็นน้าเป็นหลานกันจริงอะไรอย่างเงี้ยบางคนไม่มีก็ต่อให้มีวีซ่าแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเครื่อง
บางคนถามพ่อเลี้ยง
พ่ออย่างกรณีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้ามีหลักฐานราชการซึ่งคงจะเป็นของประเทศนั้นใช่ไหม ยืนยันว่าเป็นพ่อเลี้ยงเราจริงแม่เลี้ยงเราจริงก็ต้องได้เหมือนกันคือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับหลักฐานคือมีวีซ่าแล้วก็ต้องมีหลักฐานยืนยันว่ามีความจำเป็นจริงๆที่จะได้ไปด้วย